สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อุ๊กเกมเมอร์ Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ancestors The Humankind Odyssey นะครับซึ่งเกมนี้จะให้เรารับบทเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์นั่นเองนะครับก็คือลิงนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมใหม่อันนี้ผมก็ลองเล่นไปแล้วนะครับเป็นเทปซ่า007แต่ผมจะตั้งชื่อดีๆแล้วกันนะ โอเคไปเริ่มกันเลยครับ First time ครั้งแรกเอาเป็นง่ายๆไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เพศชายนะฮะ โอเคเริ่มเลยครับผม จุดต้นกำเนิดมนุษย์นะครับผม แรงบันดาลใจจากเรื่องจริง โลกและตัวละคร อ๋อเกิดจากสถานที่จริงๆใช่ไหมอ๋อโอเคครับ แล้วก็การผจญภัยนี้ถูกสร้างโดย Pan Age Digital Game นะครับแล้วก็นี่เป็นผู้สร้างนะครับ นี่ครับเป็นรายชื่อผู้สร้างครับผม โดยความช่วยเหลือจากนี่ฮะนิโคลัสเบอร์ดาร์ด คนทำเพลงฮะ เอาละ อ๋อเป็น challenge ความมืดมนของมวลมนุษยชาตินะครับ แล้วก็มันจะไม่มีวันจบ ใช้ร่างกายสัญชาตญาณความคิดและเสียง แล้วก็ทำให้สปีชีส์เนี่ย มีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็สอนครอบครัวของคุณสร้างบ้าน ขอให้โชคดีพวกเราช่วยคุณไม่ได้เท่าไหร่หรอก เอาละและจำเอาไว้ โอเคครับ การวิวัฒนาการเนี่ย มันไม่ได้ ตรงดิ่งเสมอไปนะครับมันขึ้นอยู่กับคุณ นะ ขึ้นอยู่กับเรา มีปลาด้วยโอ้ทางช้างเผือกน่าจะทางช้างเผือกนะข้างหลัง น่าจะเป็นแบบฝุ่นอวกาศครับ โอ้มีนกนะฮะนกมากินห่วงโซ่อาหารเนี่ย แอฟริกา10 ล้านปีที่แล้ว มีลิงขาวกำลังกินอย่างอร่อยอร่อย <laughs> อุ้ยงูตัวบักใหญ่ โอ้ my god โอ้บักงู อุ้ย อะไรหล่นอะไรหล่นลิงหนีเลย มีปลาครับอุ้ยไอ้เข้มาแล้วไอ้เข้มาแล้ว เอา นกกินปลาเฉยเลยมาแย่งอาหารครับนี่โดนงับโดนงับมาแย่งอาหารแย่งอาหาร เลือดกระจายอ้าวแล้วปลาไม่มีใครกินด้วย ไหลไปเลย โอ้โห เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสือดำเสือดำเสือดำนี่มาเสือดำกินไอ้เข้นะ กินง่ำแล้วก็จะมีคนมายิงเสือดำต่อนะฮะอ๋อลืมไปปืนยังไม่มีนะฮะ ต้องมีคนมายิงเสือดำต่อแน่ๆเลย เอาละ ลงไหมฮะ Ancestors The Humankind Odyssey จุดต้นกำเนิดของมนุษย์ ปลาก็ไม่มีใครกิน วอลลุ่ม1ก่อนพวกเราแล้วลิงเอามากินโอ้โห อะไรมันจะโชคดีปานนี้ เดชะบุญแต้มบุญยังมี ปีน แค่มีลูกอยู่ข้างหลังด้วยครับ แอฟริกาเนี่ยถือว่าเป็น ทวีปที่แบบ อุดมสมบูรณ์มากนะครับมีสัตว์เยอะแยะเลยนะครับ เขาก็เลยมาที่นี่นะมาที่แอฟริกานะคือสัตว์เยอะมากเอามีเหยี่ยวมาเหยี่ยวมายังไงเอาไปด้วยเอาลิงกูไปด้วยอีก โอ้ my god เอาลิงเอาลูกไอ้ โอ้ ย พ่อตายพ่อหรือแม่ก็ไม่รู้นะฮะ แต่ เราได้เล่นเป็น ลิงน้อยเหรอเนี่ย ตัว E นะครับผมเป็นความคิด intelligent ไหนดูสิ เรามีเซนส์ด้วยครับผมกด E เนี่ยเพื่อหาจุดซ่อนนะครับใช้ความคิดของเรา โอเค จุดซ่อนอยู่ไหนอะตรงนั้นปะโฟกัสนี่ไง นี่ครับผมจุดซ่อนนี่ครับผม จุดหลบซ่อนโอ้โหแถวนี้มีตรงมีเสือมีสัตว์อะไรเต็มเลยครับ มีผู้ล่าเยอะแยะเลยอะ เดี๋ยว ไหน มีตรงไหนอีก นี่มีอีกตรงนี้นะครับเดี๋ยว โอเคโฟกัสครับมันคืออะไร คือจุดหลบซ่อนเหมือนกันเหรอ ใช่ไหมจุดหลบซ่อนเหมือนกันครับ โอเคถ้างั้นเราต้องไปที่จุดหลบซ่อนก่อนนะครับจังหวะนี้ รีบไปเลยฮะ ทางนี้ใช่ไหม ใช่แหละ นะ โอ้ย น่ากลัวว่ะ เราปีนต้นไม้ได้ไหมปีนต้นไม้ได้ไหมลองปีนนี้ปีนได้ไหม เอาไปปีนต้นไม้นะเป็นลิงสักอย่างต้องปีนได้สินี่ปีนได้โธ่ โอเค แต่เรายังไม่ปีนนะฮะ ไปหลบก่อนนะฮะแถวนี้อันตรายมาก มีแต่สัตว์ดุร้าย แอฟริกานี่ขึ้นชื่อเรื่องสัตว์ดุร้ายเลยนะฮะ โอ้ หลบตรงนี้ได้ใช่ไหมอ่ะเข้าไปหลบเลย อ๋อเป็นหินนะครับ อะไรอ่ะ โอ้ หาเด็กไอ้เมื่อกี้หาลิงเมื่อกี้ครับผม โอเคต้องไปหาพวกนะครับ อ๋อ โอเค เราสามารถกด spacebar ค้างเพื่อ วิ่งนะครับแล้วก็กด spacebar ทีเดียวเพื่อกระโดดนะฮะ นี่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงลิงจักจักรักจริงๆ โอ้ยอย่าล่วงอย่าล่วง <laughs> ใช้ Q อ๋อใช้ Q นะครับเพื่อหาเป็น sense ในการ หา เดี๋ยวอยู่นี่ใช่ไหมนี่หลบอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว ลงก่อนโอเคกดคลิกขวาครับ comfort นะครับผมใจเย็นใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อย comfort ค่อยๆนะใจเย็น เดี๋ยว อ่ะกดอีกทีอ๋อต้องค่อยๆกดนะครับ โอเคใจเย็นๆนะลูก เดี๋ยวหนึ่งสองสามปึ๊บ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคนี่ออกมาแล้วนะครับผม มา ดีมากเป็นเด็กดีเป็นเด็กดี อ๋อน่าจะเข้ากันได้ดีเลยนะฮะโอ้มาถึงก็ขี่หลังกูเลย โอ้โห คนเพิ่งรู้จักกัน ขี่หลังเลย แหม โอเคครับ New Objective Join your clan นะฮะ Communication ครับผมเราได้มีความเรามีสติปัญญาขึ้นนะครับเวลาเราเรียนรู้อะไรเนี่ยเราก็จะมีสติปัญญานะฮะ เราก็สติปัญญาเราก็จะพัฒนาเราเรียนรู้ในการสื่อสารแล้วนะครับผมมันอู้กะกะอู้กะกะอยู่เนี่ยแหละนั่นแหละนะฮะ โอเค เรากลับไปที่ฐานของเรา ใช่ไหม เราใช้ sense ไม่สิเราใช้ intelligence นะฮะ อันนี้นะเดี๋ยวผมขอดูตรงนี้ก่อนคืออะไร อะไรก็ไม่รู้ ไหนดูสิ มันคืออะไรวะ ว่าไม่มีนะแถวนี้ เดี๋ยว ตรงนู้น อะไรอ่ะ จำไว้จำไว้ จำไว้ โอเค โอเค อ๋อเราต้องกดจำก่อนใช่ไหมเราถึงจะไปรู้ได้ว่าตรงนั้นคืออะไรนะครับไหนดูสิ ต้นไม้เหรอ กิ่งไม้ครับออกมา แล้วไหนดูสิ คืออะไร อ๋อเรียนรู้เนี่ยผมว่านี่มันคือไม้นี่ เรียนรู้แล้วนะครับผมอ๋อเป็นพุ่มไม้เนี่ยผมพุ่มไม้แห้งนั่นเองนะ อีกรอบอีกรอบอีกรอบ เรามีเซนส์แล้วนะผมมีสติปัญญาดีขึ้นนะฮะ โอเคไหนลองดูสิ ตรงนั้นมีอะไรอีก ป้าบจำไว้ โอเค ไปกันเลยครับ มันคืออะไรหนอ ไหนดูสิ ไหนดู อ่ะ คือหญ้าเหรอหรือว่าไง น้ำ เราเรียนรู้นะฮะ อ๋อเป็นจุดตกปลาครับผมเราเรียนรู้ว่าตรงนี้คือจุดตกปลานะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับไปที่ถ้ำก่อนเนี่ยครับ ถ้ำอยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวดูอีกละดูอีกละถ้ำอยู่ตรงไหน ถ้ำอยู่ตรงไหนถ้ำมันอยู่ข้างบนปะเราต้องปีนขึ้นไปนะ กลับไปที่ฐานก่อนนะ โอเค ปีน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  โอเคมา เฮ้ย เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเคขึ้นไปครับ ฮึบโอเค ปั๊บ เอาละ ตรงนี้ครับ ฮึบ ฮึบโอเคขึ้นมาแล้วครับ ไหนถ้ำเราอยู่ตรงไหน ไหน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  ไหนวะ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ โอเคครับ ไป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  ตรงนี้ครับผม ใช่ไหม น่าจะใช่แหละนะฮะ เนี่ยมีเสียงเพลงด้วยนี่ถ้ำของเราครับกลับมากลับมากลับมาโอเคครับ เอาละ ตรงนี้คือแม่น้ำนะครับผม เขาจะมาสอนจับปลาหรือเปล่า ใช่ไหม สอนจับปลา นี่ โอ้ขนาดบรรพบุรุษยังเล่นด้วยกันนะเด็กๆเล่นด้วยกันนะ ตามภาษาเด็กนะฮะ เป็นเด็กดีเป็นเด็กดี เอาละ อะไรอีกอะ เอาทำอะไรดมหัวเหม็นเปล่าสมัยนี้ไม่มีแชมพูนะ <laughs> เอากัดกันอีกแล้วเอากัดกันทำไมกัดกันทำไม กัดกันเปล่าวะ ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเค อ๋อ จะให้ พัฒนาการดีกว่านี้นะครับพัฒนาการเร็วกว่านี้ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปจับปลาลองจับปลาไหมเนี่ยตรงเนี้ยจับปลานะครับ ได้ปะได้ปะ ได้ไหม ไม่ได้เหรอ เราก็ยังถือพุ่มไม้แห้งอยู่ <laughs> โอ้ ยังถือกิ่งไม้แห้งอยู่เลยโอเค ไหนดูอีกทีสิ ตรงนั้นมีพักพวกเราอยู่นะครับ เราต้องไปไหนต่อดี ไปไหนไปไหนไปไหน อ๋อตรงนี้เป็นจุดนอนนะครับกด Z เพื่อนอนใช่ไหม อ๋อเป็นจุดนอนนะฮะเป็นที่พักพิงนั่นเองนะครับผม โอเค เซนไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ โอกัส จำไว้อ่ะ ไหนไปดูสิ มันคือจุดอะไรอ่ะตรงเนี้ย เราสามารถตกปลาตรงนี้ได้ไหมเราสามารถจับปลาตรงนี้ได้ไหม ไม่น่าได้นะครับเราไปที่อื่นดีกว่าครับผม สวัสดีครับ ทำไมมันมีออร่าวะแป๊บนึงนะ เนี่ย อ๋อให้ตามเรามาได้เขาชื่อลา โอเคอะ นี่คืออะไรเอ่ย ให้รอที่นี่ อ๋อแล้วให้ตามมาได้นะครับ โอเค ไหนลองนอนดูซิกด Z กด Z นอนนะครับนอนเลยนอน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  เดี๋ยวปล่อยเด็กก่อนนะครับ โอเคนอนเลยครับ เอ้ยเราสามารถพัฒนาการได้เว้ยกด E นี่ปะ อ๋อเป็นการอัปเกรดหรือเปล่าครับใช่ไหม นี่ อัปเกรดสติปัญญาครับ โอ้ อ๋อเป็นการอัปเกรด communication นะครับอันนี้ได้ยังไม่ได้ใช่ไหมอันนั้นอัปเกรด communication ก่อนนะครับการสื่อสารครับผม เราสามารถ ให้ลูกแคนเนี่ยตามเรามาได้อ๋อโอเคครับ โอเคเราสามารถบังคับคนอื่นนอกจากคู่รักได้ใช่ไหม
Wow.
อ๋อ ไหนลองดูสิได้ไหม ถ้าเราเอาเป็นคนอื่นลองดูสิ ออกก่อนครับ ไหนดูดิ ไม่ใช่คนนี้อ่ะคนนี้ อ๋อเราได้หลายคนแล้วนะครับเราสามารถชวนหลายคนหรือเปล่าไม่รู้แหละ นะฮะแต่ว่าเราไปอัปเกรด communication ไหมฮะถ้างั้นเรานอนก่อนเลยนอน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  นอนแล้วจ้า ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะฮะ โอเค เอาละ โอ้มีอุ้ยมีฝันด้วยท่านผู้ชมไอ้ลิงมันก็ฝันได้เหมือนกันนะคือสัตว์เนี่ยก็ฝันได้เหมือนกันนะครับพวกหมาแมวอะไรก็ฝันได้นะ อะไรอ่ะเขาถืออะไรอ๋อถือหิน นี่อะไรเนี่ย โอ้เป็นการฝันนะฮะโอเค8 โมงแล้วรีบตื่นได้แล้วจ้าโอเค อ๋อมีการอัปเดตด้วยนะครับ อ๋อเราต้องไปหาน้ำหาข้าวนะครับผม น้ำเรากินได้ไหมตรงเนี้ยเรากินเลยได้ไหม ได้ไหม ได้ปะได้ปะ อันนี้คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวดูสิ ลองดูก่อน ครับ เราสามารถดมตรงนี้ได้ไหมอ๋อเป็นจุดนอนครับงั้นจำไว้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 นะ โอเคจำไว้ กด E อันนี้อะไรอ่ะไหนดูสิ หยิบขึ้นมา เป็นต้นไม้ครับ เราสามารถทำอะไรกับมันได้เราดูสิ กด Q นะ มันคืออะไรมันคืออะไรเป็นพืช ครับ อ๋อเราได้อะไรใหม่อ๋อเป็นหญ้านะครับหญ้าไซคัสนั่นเองนะครับ โอเคหญ้าไซคัส โอเคครับ มีตรงไหนให้เราเรียนรู้อีกนะครับตรงนี้ใช่ไหม โอเคจำไว้ ตรงนี้นะครับ โอ้น่าจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมหรือว่าอยู่ข้างบน ไม่รู้ละ ว่ากระโดดลงไปก่อนแล้ว โอเค ขึ้นไป เอาละ ไหนไปดูตรงนั้นนะครับไปดูจุดนั้นว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ เอาละ โอเค ฮึบ ตรงนี้หรือเปล่า เราต้องลงไปตรงไหนอะเดี๋ยวนะ เฮ้ยน้ำหิวน้ำหิวข้าวครับตอนนี้ผมว่าเราต้องหาอาหารว่ะท่านผู้ชม โอ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยกระดูกหักเลยตกสูง อยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงนั้นเหรออ๋อเราต้องปีนต้นนี้อะ เรากระดูกหักแล้วทำไงวะเนี่ย โอ้น่าจะต้องรอฟื้นฟูนะครับ โอ้ตายตายตายชีวิตโอเคเดี๋ยวปีนขึ้นไปดูนะครับน่าจะเป็นอาหารหรือเปล่าไม่รู้แหละ แต่ว่าตอนนี้เราหิวน้ำหิวข้าวมากนะฮะ ไหนดูสิ มันคืออะไรวันนี้ โอเค มา นี่คืออะไรฮะ นี่คืออะไรนี้ ปึ๊บเอาละ ขึ้นมาทำอะไรได้ไหมเนี่ย drop ก่อน drop ก่อน อ๋อเราต้อง drop ก่อนนะครับเราถึงจะสามารถเก็บของได้มันคืออะไรไหนดูสิ ชิป มันเป็นลูกอะไรทุกอย่างนะฮะ เรากินได้ไหมอ๋อเป็นไฟเบอร์ครับผม มาถูตัวทำไมวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ แล้วเหมือนทำอะไรกับผลสักอย่างผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันทำอะไรนะฮะ อย่าเดี๋ยวกระดูกหักโอ้เกือบ เดี๋ยวหักยิ่งกว่าเดิมโอเค เราต้องหาอาหารนะผมจังหวะนี้ เหมือนมันจะหิวแล้วนะฮะ ผมว่าเราสามารถจับปลาได้ใช่ไหม โอเค จำไว้ตรงนี้ ไป โอ้น้ำก็แรงเหมือนกันนะครับ ขนาดคนยังเซอะน้ำแรงแบบนี้นะครับ โอเค ไปดูสิ ตรงนี้คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้ใช่ปะ นี่ตรงนี้ คืออะไร เป็นหินนะครับ หิน เรียนรู้ เดี๋ยว เรียนรู้ก่อน หิน นี่โอเค เครื่องมือใหม่นะครับผมอ๋อเป็นหินแกรนิตนะครับหินแกรนิตนะ แล้วทำไมมึงไม่หายเจ็บสักทีวะต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ย โอ้กระดูกหัก เดี๋ยวตรงนั้นอีกอ่ะโฟกัสโอเคไปดูครับอ๋อเป็นจุดตกปลานะครับได้หาอาหารแล้ว เอาละ เดี๋ยวผมขอกดจำก่อนนะฮะ กดจำ ครับจำไว้ ชึบโอเค เข้าไป มันคือจุดตกปลาใช่ไหม โอเคเรา drop หินก่อนนะฮะจะได้ตกปลาได้ เราจับปลาตรงไหนอะ ตรงนี้เหรอโอเค หยิบปลาขึ้นมา เอ้ยเรากินน้ำนี่หว่าเราไม่ได้มา อ่ะดูน้ำกินน้ำยังไม่เป็นเลยนี่ กินน้ำ เราเจอ อาหารใหม่นะครับผมเป็นน้ำนะเอากินไปเลยป้าบโอเค เราหายกระหายน้ำแล้วนะฮะ จังหวะนี้เอามาอีกตักขึ้นมาอีกกิน โอเคตักขึ้นมา ดื่ม เยี่ยม หายหิวน้ำยังหายหิวน้ำยังหายแล้วนะครับโอเคต่อไปอาหารนะครับอาหาร น่าจะต้องเป็นปลาอย่างเดียวแหละจังหวะนี้นะครับตรงนี้เป็นจุดดื่มน้ำนะครับผม ตรงนี้คืออะไร อ๋อจุดตกปลานะครับ เดี๋ยวกดจำก่อน กดจำไว้ ปั๊บ โอเคไหนดูสิ มันต้องจับได้แหละไม่งั้นเราก็หิวนะฮะ โอเค ค่อยๆไปค่อยๆไปใจเย็นๆใจเย็นๆ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหม โอเคนี่คือจุดตกปลานะ ไหน drop ก่อน อันนี้อ๋ออันนี้หินนะฮะเราต้อง drop หินก่อนใช่ไหม เอาไปกินหินทำไมหรอ โอ้ drop ก่อน ตรงไหนตรงนี้ปะ เอา drop หินก่อนดิ drop หินละโอเค โยนไปเลย <laughs> โอ้โห ดมกลิ่นได้ไหม เนี่ยตรงนี้ท่านผู้ชมมันจับปลายังไงอ่ะถ้างั้นไปหาอาหารอย่างอื่นดีกว่านะฮะจังหวะนี้นะ อ๋อนั้นเป็น หญ้าเฉยๆนะฮะมันก็เป็นหญ้าเหมือนกัน มีอะไรอีก ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้คือ หินแกรนิตนะครับ มีตรงไหนอีก ตรงนั้นคืออะไรเอ่ย ไหนไปดูสิ ตรงนี้คืออะไรไปดู มันเป็นแบบจุด mark ไม่เหมือนอันอื่นด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมไปดูอันนั้นเดี๋ยวจบคลิปแล้วนะครับน่าจะนานแล้วนะท่านผู้ชม ไปดู โอ้ตรงนี้มีโอ้ยมันจะทำร้ายเราหมูป่าใจะเย็นหมูป่า เอ้ยเดี๋ยวนะ เราต้องหลบหมูป่าใช่ไหม หลบเอ้ย โอ้ย หมูป่ามันคืออะไรอะวอทอก โอ้น่าจะเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์หรือเปล่าไม่รู้แต่ไปแล้วไม่อยู่แล้วจ้าไปเลยจ้าไปแล้วจ้า โอเค เอาใกล้ๆก่อนนะฮะ ใกล้ๆตรงนี้อันนี้ตรงนี้นะ เดี๋ยวดูดิ ป้าบ อ๋อเป็นจุดหลบซ่อนนะครับ ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้เป็นหญ้าใช่ไหมโอเค ตรงนี้คืออะไร หญ้าเหมือนกันนะฮะ ตรงนี้คือ ไม่รู้ว่าคืออะไรครับ ไปดูซิมันคืออะไรมันคืออะไรนี่ ไอ้บัวไอ้ จะบ้าตายกับชีวิต อยู่ดีก็พุ่งเข้ามาไปไหนก็ไปเลยจะมาดูตรงนี้มันคืออะไรนี่ ไหนดูสิ หิน เหรอ ภาพมันคือเอาดม เป็นจุดใหม่นะครับผมเอ้ยมันเป็นจุดที่ หินสามารถยกได้ใช่ไหมอ๋อตรงนี้นะครับ เราสามารถยกหินตรงนี้ได้เหรอ ก็ไม่ใช่นะ แต่มันบอกว่ายกได้นะ มีตรงไหนอีกเหรอตรงนี้ เป็นพุ่มไม้นะครับ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือ จุดซ่อนนะครับตรงนี้คือ อ๋อหินยกได้ตรงนี้คือ เป็นหญ้านะครับ โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวผมพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ and Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways.